กันนะ
เอออีวังของตุวันนี้ก็เป็นวันดีพุทธะกะโตก็ลงน้ำไปแล้วปีใหม่เกี่ยวพญาวันก็มาจุดจอดละถึงตึงลูกหลานกับละยังเฮ เฮพะลุเจ้าพระก็ได้จะลงโกควายตกแต่งน้ำพรมมามามีบูพาราชาก็ตอกดอกไม้ลำเตียนมาสู่มากันแล้วว่าตรงตัวแม่นี่ก็มีธรรมะเมตตาวันนาแล้วแต่นี้ต่อไปก็ขอลูกหลานทั้งสองก็อยู่เย็นเป็นสุขอยู่เนื้อเย็นใจบุกก็มนจูมองหมูตุ่นเจ้าเป็นเจ้าเขาเจ้าของคืออะไรอย่างก็โจมาปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างหมดอย่างกับปากของแม่ว่าไว้ จะปีติโยวินาสันตุจะปะโลโกวินาสันตุมัตเตภาวะจังโนจุกุจุเขภาวะไอทานิจินิจัง อุจจตาโลธรรมาวสันติอายุวันโนสุขังพลัง
เจ้า
สาธุ
สา
อยู่ดีมีสุขกุผู้คนเน้อเดินทางเดินทางไป
ธุ เจ้า จ้า
ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างไปดีมาดีสาธุสาธุสาธ
เจ้า โอ้ปอนยาวเนอะ
ุ
โอ้ ปอนยาว